ได้มีการจัดงานแถลงข่าวถึงความพร้อมในการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บอกว่าอย่างยิ่งใหญ่นะครับภายใต้ชื่องานเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเมืองเทียนเมืองถ้ำงามล้ำเมืองสีแสงพร้อมเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวตลอดทั้งเดือนกรกฎาคมและก็สิงหาคมครับ อยู่ที่บริเวณของธงสีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีครับนายสุประสิทธิ์กอเจริญยศผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนายการกันตินันนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนายอาทิตย์คุณผลรองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานีนางธนพรพูนเพิ่มผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีนายมงคลจุลทัศน์ประธานหอการค้าจังหวัดอุบลราชธานีและพันตำรวจเอกขนองฤทธิ์ดาราชผู้กำกับการตำรวจภูธรเมืองอุบลราชธานีได้ร่วมกันแถลงข่าวเตรียมการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับซึ่งปีนี้ใส่ชื่องานว่าเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษาเมืองเทียนเมืองถ้ำงามล้ำเมืองสีแสงโดยก็มีทุกภาคส่วนทั้งหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนรัฐวิสาหกิจตำรวจทหารและก็ประชาชนได้ร่วมกันจัดขึ้นพร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยชาวต่างชาติที่จะมาร่วมงานประเพณีอันยิ่งใหญ่ครับ ด้วยเดือนกรกฎาคมครับก็จะมีกิจกรรมเยือนชุมชนชมวิถีคนเฮ็ดเทียนและการประดับต้นเทียนตามคุ้มวัดต่างๆทั่วทั้งจังหวัดอุบลราชธานี ทุกคนสามารถที่จะเข้าไปมีส่วนร่วมในการเฮ็ดเทียนพรรษากับพี่น้องชาวอุบลราชธานีกันได้ตั้งแต่มื้อนี้ฮอดสิบแปดกรกฎาคมไปเบิ่งงานแสงศิลป์แห่งศรัทธาเนรมิตเมืองอุบลราชธานีให้เต็มไปด้วยแสงสีศิลป์สุดวิจิตรการตาร่วมสิบห้าจุดทั่วเมืองอุบลระหว่าง สิบสาม ฮอด ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม รวมไปถึงก็จะมีการจำหน่ายสินค้าเศรษฐกิจชุมชนหรือสินค้าโอท็อปอยู่บริเวณลานวัฒนธรรมข้างศาลหลักเมืองอุบลราชธานี ส่วนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมครับเป็นมือไฮไลท์ก็คือวันรวมต้นเทียนหรือมือโฮมเทียนก็จะมีต้นเทียนพรรษาที่ชาวอุบลครับได้ร่วมกันรังสรรค์ด้วยความสามัคคีของคนในชุมชนต่างๆทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอก็จะส่งเข้าประกวดจำนวนสามประเภทนั่นก็คือแกะสลักติดพิมพ์และก็เทียนโบราณรวมกว่าห้าสิบต้นและก็เป็นไฮไลท์ของงานปีนี้นั่นก็คือจะมีการปล่อยแห่ขบวนเทียนพรรษาการฟ้อนของนางรำและก็การแสดงแสงเสียงประกอบขบวนแห่อีกสองมื้อสองคืนครับในวันที่ ยี่สิบ และก็ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมโดยวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมสิมีขบวนต้นเทียนจำนวน ยี่สิบแปด ขบวนและก็มื้อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมสิมีขบวนต้นเทียน ยี่สิบเจ็ด ขบวนครับพร้อมกับขบวนฟ้อนรำจากชุมชนคุ้มวัดสถานศึกษามหาวิทยาลัยและก็โรงเรียนในพื้นที่ของจังหวัดอุบลราชธานี เขาร่วมฟ้อนอย่างสวยงาม ทั้งนี้ครับเป็นการสืบสานงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของจังหวัดอุบลราชธานี สืบสานกันมายาวนานถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ปี เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจจังหวัดรวมไปถึงส่งเสริมการท่องเที่ยวนำให้ทั้งคนไทยและก็ชาวต่างชาติได้ฮู้จักอย่างแพร่หลาย รวมไปถึงต้นเทียนพรรษาก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ของจังหวัดอุบลราชธานีอีกอย่างหนึ่ง นอกจากนี้ครับทางทททเองก็ยังมีการจัดเตรียมสถานที่ด้านอาหารการกิน ปีนี้บอกว่าสุดแซ่บ
ค่ะ
ทั้งร้านอาหารระดับมิชลินไก่ สตรีทฟู้ด
อืม
การช็อปสินค้าโอท็อป แฟชั่นงานผ้าพื้นถิ่นฝีมือของคนอุบล ผสมผสานกับแฟชั่นสตรีทแวร์ สู่เวทีระดับสากล พร้อมไปกับเพลิดเพลินกับแหล่งท่องเที่ยวเมืองสี่แสง นั่นก็คือแสงแรก ไปเบิงพระอาทิตย์ขึ้นก่อนไผในสยามตลอดทั้งปี แสงถ้ำนั่นก็คือต้อนรับลูกทัวร์สายบุญครับ สู่ถิ่นกำเนิดอริยสงฆ์ หลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา หลวงปู่เสา ที่ทั่วโลกได้ศรัทธา อีกหนึ่งแสงคือแสงเทียน ส่องสว่างทั่วหล้า เทศกาลเทียนพรรษางามล้ำหัตถศิลป์ และสุดท้ายคือแสงโซลาร์เซลล์
ค่ะ
ไปเบิงโซลาร์เซลล์ไฮบริดขนาดใหญ่ที่สุดในโลกบนผืนน้ำกลางเขื่อนสิรินธรที่ยิ่งใหญ่อลังการ รับรองว่าเที่ยวอุบลมีความสุขสนุกและก็ปลอดภัย
อืม
แถลงข่าวความพร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
เชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ในทุกพื้นที่มาเบิงงานประเพณีเทียนพรรษาได้ตลอดทั้งเดือนครับ